น้ำสตรอเบอร์
ควันลง เราสั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กหมู
สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ
นี่นะคะ เรามาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือยกล้อนะคะ พิกัดถนนพ่อขุนนะคะ ในบริเวณใกล้เคียงก็จะมีขนมขายเยอะนะคะ มีกุ้ยช่าย มีหนมเบื้องนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้าพยายาม จะขโมย ขโมยหมูเขาเหรอลูก นี่นะคะ ชอบหมูเขานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลย ตามต้าไปเลยนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือยกล้อนะคะ เขาก็จะมีเมนูแบบนี้ ดูเขามีเมนู นี่นะคะ มีเมนู ข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเห็ดหอม หมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
ไม่ได้ของจริง
ทองข้าวซอย ทอดรวมก๋วยเตี๋ยว
มาวัด
เกาเหลาบก ยกล้อ ยกล้อ หมูสะเต๊ะ ลูกชิ้นปิ้ง หวานเย็น
หนูอยู่นี่
วัดอุณหภูมิ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ มาตรการของเราโควิดนะคะ
มันติด
เขามีขนมด้วยนะคะ เปี๊ยะไข่เค็มลาวา คูขนมถ้วย เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ นี่เป็นเมนูของทางร้านเขานะคะ เขาจะเป็นเมนูหม้อไฟสำหรับ สองถึงสาม ท่านนะคะ นี่ เลือกได้ สองสาม อย่างตามนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดหมูนะคะ ชุดหมูเขาจะมีชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง สาม สี่นะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าชอบ
สองแล้วสามแล้วก็สี่
อ่า เปิดอีกทีค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเนื้อนะคะ ชุดเนื้อก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสี่ชุดนะคะ ซึ่งก็จะมีขนมของหวานมีน้ำอะไรนะคะ อันนี้มีชุดต่อไปไหม ต่อไปเป็นชุดรวมนะคะ นี่ชุดรวมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเซต เป็นเซตไว้
ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่
ค่ะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นมีไอติมนะคะ นี่ เราก็จะมีไอติมเป็น
อ่ะ
homemade นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นไอติมกะทิสด ซึ่งเมื่อกี้ของแนทลองที่เป็นเมนูของทางร้านเขานะคะ เขาจะเป็นเมนูหม้อไฟสำหรับ สองถึงสาม ท่านนะคะ นี่ เลือกได้ สองสาม อย่างตามนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดหมูนะคะ ชุดนี่นะคะ เราได้มาแล้วนะคะ น้ำกระเจี๊ยบ ลองชิมซิมันเย็นเจี๊ยบเหมือนที่พี่ตอนว่าไหม
หูหลอด
หลอดใหญ่มาก คืออะไรอร่อยไหมเนี่ย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะคะ
พอดีว่า
เราได้มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือยกล้อ
อ่าพี่ขอลองชิมเดี๋ยวหวานไหม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือยกล้อจะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ มีผัก่
ไม
นี่ของโอ๊คเธอตักไปอะไรเนื้อใช่ไหม นี่เนื้อนะคะ นี่นะคะก็จะมีลูกชิ้นนะคะสามลูก
อะไร
หมูนะคะ มีหมูตุ๋น
อ่านหนังสือ เนื้อสตรอเบอร์
หวานร้อน เราสั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กหมู
ชุดที่สตรอเบอร์
ผักจะเป็นผักบุ้งแล้วก็ผักสดนะคะ
ชุดหมู
ที่เขาแถมมาให้นะ
ตูดตูด ชุดเนื้อก็ชอบ ชุดรวมนี่ไง
ของพี่ตอนนะคะ ขาเก่าเจ้าเดิม เส้นเล็กลวกเฉยๆนะคะ ไม่เอาอะไรเลย
ไม่ใช่มีชุดหมูอย่างเดียวนะคะดูมีลูกด้วย
อันนี้นะคะ ที่จริงชิดชุดเราต้องมีเป็นปังเย็นนะคะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้ปังเย็นไม่มีแล้วนะคะ ก็จะกลายเปลี่ยนมาเป็นไอติมแทนนะคะ ซึ่งเป็นไอติมกะทินะคะ
เราขอทั้ง
นี่นะคะ ไอติมกะทินะคะ คนกลั่นแกล้งตลอดเวลา มีหลักฐานด้วย อร่อย ดูนะคะ อันนี้ กัดตรงๆไม่ได้นะคะ มีฟันแต่ว่าต้องเคี้ยวข้างๆ
คนคนนี้เขาเคยเป็นกระต่ายมาก่อน ถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็อย่าลืมมาแวะเวียนมาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะบ๊ายบายและอย่าลืมติดตามช่องเด็กติดตามกระแสด้วยค่ะบ๊ายบาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.